สวัสดีครับ วันนี้สวนบุญญนุชเราจะมาอัปเดตพุทราหิมะขาว อ่า พุทราหิมะขาว อายุได้สามเดือน เนี่ยอายุได้สามเดือน ก็โตประมาณนี้ครับ เนี่ยโตประมาณนี้ อายุได้สามเดือน ก็โตประมาณนี้ นี่ฮะพุทราหิมะขาว หรือพุทราเบอร์สิบสาม อายุสามเดือน นะ ต้นพันธุ์นี่ผมได้มาจากสวนลุงล้านครับ อ่าต้นพันธุ์ได้จากสวนลุงล้าน ดูแลรักษาบำรุงอย่างดี มาวันนี้ก็ครบอายุสามเดือนพอดีนะฮะอายุสามเดือน พุทราหิมะขาว นี่ครับประมาณนี้ ต้นโตประมาณนี้ครับ นี่พุทราหิมะขาว ต้นพันธุ์ได้ไปจากสวนลุงล้านครับ เจริญเติบโตได้ดีพอสมควร ก็จะเทียบหูนิ้วโป้มือผม อ่านี่ครับ เทียบกันดูอายุสามเดือน อายุสามเดือน อ่า เท่ากับนิ้วชี้ผมได้ไหม อ่าได้ประมาณนิ้วชี้พอดี ลำต้น บำรุงดูแลอายุสามเดือนครับพุทราหิมะขาวครับผม อีก สองเดือน จะทำการ เสียบยอด ทาบกิ่งแล้วครับผม อ่าเพื่อนๆคนไหน ที่สนใจกิ่งพันธุ์ก็ โทรมาสั่งจองได้นะครับ อีกประมาณสองเดือน สองเดือนก็จะ จัดการทาบกิ่ง หรือเสียบยอด ขยายกิ่งพันธุ์แล้วครับผม โอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ